สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่อันบ้าน มาอยู่บ้านหยังบ้านเฮาเหรอ
บ้านนาล้อมบ้านโนนขมิ้น
บ้านโนนขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อมาอยู่กับเกษตรกรพี่น้องซื้อว่าจังใดซื้อเฮาเหรอ
เอาชื่อเล่นชื่อจริง
ซื้อเล่นก็ได้
ชื่อเล่นชื่อแมม
ซื้อแหม่ม
เราเตี้ยเอาเขามาจักเราอยู่ในนี้
ซื้อแหม่มเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีงัวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีงัว ผู้ตัวหนึงเพิ่นจักเปิดราคาพี่น้องเป็นงัวเกษตรกร บ่แม่นพ่อค้าเด้อพี่น้อง เป็นงัวเถิกผู้บามันพี่น้อง ความสูงมัน100 100 100ให้130 130พี่น้องเป็นควายเป็นงัวผู้บ่แม่นควายเป็นงัวพี่น้องงัวผู้ตัวหนึงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดราคาเพิ่นว่า เป็นงัวผู้อายุมันจักปีแล้วนี่
2 ปีกว่านี่ละ
อายุ2 ปีพี่น้อง อันผู้ใดอยากเอาไปขุนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปขุน เป็นงัวผู้พี่น้อง อายุมันก็2 ปีแล้วล่ะความสูง130พี่น้อง พอดีขุนซ้ำเด้อพี่น้องเด้อเอาดึงให้ผู้ด้วยมันบ่ถึกแดดดึงนิดหน่อย พอดีขุนพี่น้องเป็น
มักแท้มักห่ม
นาใหญ่พี่น้องนาใหญ่ล่าง ลำโตก็ใหญ่หนาอ้วนดีพี่น้องแข้งขาก็ใหญ่อยู่ บ้านนี้เขาเปิดไว้หลายไปได้ราคาจากเปิด ไว้เท่าใดเว้ามาโลด
ไป40
40พี่น้อง40เนี่ยยังต่อรองเลยเนาะ
มาลองได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วคันจังได้งัวไปขุนไปเลี้ยงพี่น้องงัวเกษตรกรบ่แม่นงัวพ่อค้า อยู่บ้านโนนขี้มินหน้ารอบเนาะ
จ้า
โนนขี้มินถามหาหูจักเลยแม่นบ่
จัก
สี่แยกแม่นบ่สี่แยกอันนั้น
แยก
ทางแยกโนนขี้มินเนาะ
แยกโลกขอบคุณ
ลงเขาปุ่นลงเขาปุ่นพี่น้องบ้าน สี่แยกลงเขาปุ่นบ้านโนนขี้มินนี่แหละพี่น้องมาถามหารถซื้อว่าเจี๊ยบนี่มันก็
แมม
<laughs> ซื้อว่าแหม่มพี่น้อง เป็นว่าเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้ราคา40พี่น้อง40ยังต่อรองได้อยู่ ถ้าผู้ใดต้องการอยากได้ไปเลี้ยงไปอันนั้นไปขุนต่อก็โทรติดต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรเฮาเบอร์ใดบ้านจำได้บ่
โอ้ยฟัง
เบิ่งเบอร์โทรก่อนพี่น้อง
065
065
335
335
4595
4595โทรมาหาซื้อว่าแหม่มเนาะ ซื้อถือว่าซื้อนี่
เถอะ
ซื้อว่าแหม่มบ้าน โน่นสิมินพี่น้องมันบ่คันได้มาพี่จักเที่ยพี่น้องมันหลด นี่ละคลิปแรกทางพี่น้อง ไปแต่ทางวลิตไปอยู่ทางวลิตทางอันนั้นอยู่มื้อนี้มาทางบ้านโน่นสิมินหน้าล้อมเนาะพี่น้องเด้อ เพิ่นมีงัวผู้ตัวหนึงเปิดราคา40พี่น้อง อ้วนดีอยู่ กาผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็โทรมาต่อรองกับอันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเกษตรกรเด้อบ่ของพ่อค้าเด้ มาเบิ่งเอาอยู่สวนอยู่หน้าพี่น้องเพิ่นอยู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อแยกโล่งข้าวปุ้นเพิ่นว่า แยกโล่งข้าวปุ้นมาหาเพิ่นโลด มาเบิ่งเอาพี่น้อง ในราคาห้องไว้40มันเป็นราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อก็ต่อรองเอาพี่น้อง ต่อรองตกลงราคากันกับพ่อซื้อกันก็ซื้อพี่น้องมันเป็นงัวเกษตรกรบ่แม่นของพ่อค้าบ่ได้ไป มาเอากำไรได้พี่น้องคือเลี้ยงมาแต่น้อยเลี้ยงแต่น้อยมันพุ่นบ่
เลี้ยงตะหน่อย
เลี้ยงแต่น้อยพี่น้อง หันกับผู้ซื้อก็จะได้ถูกเด้ผู้ขายก็จะได้แพงเด้ แต่ว่ามาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อ มาด่วนๆโลดพี่น้องสำหรับ งัวผู้ตัวนี้พี่น้องผมว่ามันก็พอเอาไปเลี้ยงอยู่เอาไปขุนอยู่ ลำตัวมันก็ใหญ่ดีอยู่ อันซื้อมาหาคนซื้อว่าแหม่มเนาะ ซื้อว่าแหม่มนะพี่น้องเด้อเป็นงัวเกษตรกรเด็กน้อยคนหนุ่มๆพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทงอยู่หน้านี่ล่ะ เพิ่นมีอัน งัวอยู่สองตัว เพิ่นว่าตัวผู้มันบ่มีลูกเพิ่นเลยอยากขายออกเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาตัวแม่มาไว้ว่าซั่น อันผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปสนใจอยากได้แล้วก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ